ว่าเป็นวิทยาทานเขาเรียกว่าอะไร
เคสศึกษา
เป็นเคสให้ลูกค้าคนอื่นเขาจะได้ไม่โดนหลอกอะไรอย่างนี้ด้วยไง
อืม เอาไปใส่เว็บไซต์ใส่ในเฟซบุ๊กได้เลยค่ะพี่แต่อย่าให้เห็นหน้าหนู
เขาอะเขา
ไม่
<laughs> เขาอะเอารูปของร้านเราอะ crop ไปนะแล้วตัดโลโก้ออกแล้วไปเป็นของ
อืม
ฟ้องได้เลยนะเพราะว่า
เขา อืมเราเก็บ
อืม
เอารูปของเราเอาไว้
หลักฐานไว้หมดแล้ว หลักฐานที่เราแบบเรา
ไม่ในเฟซหนูอะหนูกดไลค์ทั้งของพี่ทั้งของเขาเพราะว่าหนูจะใส่อยู่ในแบบความสวยความงามไง
อืม อือหือ
อืม
อ๋อ อันนั้นเป็นรูปของร้านพี่หรอกเหรอ
ส่วนแบบหลายรูปอะค่ะ
อืม
รูปที่แบบว่าถ่ายตรงหัวเทปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แกะก็แกะไม่ออก
ไม่ออกเมื่อกี้
มันเหนียว
กาวเหนียวมาก
ลองแล้ว ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวแม่จะให้ดูความแตกต่างระหว่างเทปของเรากับที่เขา
ค่ะ
มันเหนียวอ่ะ ขอโทษค่ะขอโทษ
อืม
อันนี้ของจีนราคาถูกไง
ถ้าเจ็บก็บอกนะคะ
เออใช่ค่ะพี่ตรงที่มันเส้นสวยๆนะมันเป็นไหมค่ะแต่ตรงที่มันขยิบขยุยสั้นๆเนี่ยมันเป็น
เออ
เดี๋ยวลองเอาตัวหนีบมันหนีบตัว
ผมจริง เขาเขาผมจริงสั้นมาปนกับไหมเส้นยาว
นะ เนี่ยดูเทปก็ไม่เหมือนกันนี่คือมันเป็นเส้นผม
ค่ะ
จริงๆเนี่ยเห็นว่าเป็นเส้นผมแล้วก็
ค่ะ
เป็นกาวที่เป็นเครื่องที่ซีลทับไปแต่ถ้าอย่างของที่ศีรษะลูกค้าที่ต่อมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันจะคือเหมือนเป็นยาง
อื
มันเป็นยางเห็นไหมคะดูความ
ม
<laughs> มันไม่ใช่อะค่ะแล้วทีนี้โดนตัวหนีบหรือโดนความร้อนอะ
ค่ะ
มันไม่แน่ใจว่าพอต่อไปนานๆแล้วมันจะเป็นยังไง
มัน
นี่
ละลาย
นะคะ
ไง
เลยใช่
ด้วยความ
อืม
ไหมคะ
เนี่ยเป็นไหมมีอะไรด้วย
เขาเอาของถูกมาขายลูกค้าไง
คนละอย่างกัน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมันจะเสียไปหมดลูกค้าจะเหมาว่ามันจะไม่ดีไง
แล้วเทปก็คนละ อืม
ก็เมื่อกี้ก็คุยกับน้องเขาว่าถ้าคนต่อผมเนี่ยหลักแบบว่าพันแก่ๆหรือหมื่นเนี่ยคือเขาก็ต้องมีตังค์คุณก็ไม่น่าแบบว่ามาทำแบบนี้เลยเนาะ
อืม
มันเสียความรู้สึกแล้วต้องมาเสียเวลาแก้
ใช่ คนละเรื่องเลย
แล้วคือเขาหลอกคำว่าแพ็คของเขาว่ากี่ชิ้นลูกค้าก็ต้องสังเกตดีๆอย่างของแพ็คหนึ่งของเราเนี่ย40ชิ้น
อืม
ของเขา
อืม
แต่เขาบอกว่า
เขียน 20
เขาอะเขียนว่าหนึ่งแพ็คของเขาแต่เขาแยกมาเป็นแค่20ชิ้นกลายเป็นแค่ครึ่งแพ็คของเราอย่างเงี้ย
20 อืมอันนี้หนูดูหน่อย